ครับก็ได้รับหมายจากตำรวจใช่ไหมคุณเฟิร์นอ่าหมายจากตำรวจนะฮะก็มีชื่อกาโตะมีชื่อใบตองแล้วก็มีชื่อพี่อุ๊บก็ตอนแรกก็งงเหมือนกันเอ๊ะเราเกี่ยวอะไรด้วยเขาก็อ่าเชิญให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับที่ที่กองปราบนี้นะครับ
ประเด็นนี้พี่อุ๊บไปเกี่ยวข้องได้ไงกับกรณีนี้ครับพี่
ก็ ก็จริงๆนะฮะบอกอ่าเท้าความไปเลยนะฮะอ่าพี่อุ๊บกับแม่ใบตองนะฮะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ปีสองห้าสองเจ็ดแล้วก็ อ่าน้องชายแม่เขาคือน้าน้าใบตองก็เป็นนายแบบในสังกัดพี่อุ๊บนะฮะในปีนั้นแล้วตองเกิดพศสองห้าสองเจ็ดพี่อุ๊บก็เคยดูแลเลี้ยงนางมาคือรู้จักกันมานานแล้วนะฮะตรงนี้แล้วก็ได้ติดตามความเคลื่อนไหวจนอ่านางก็เข้าสู่วงการบันเทิงตองสวยแต่ตัวเล็กนะฮะพี่ก็อ่าพูดตรงว่ามีอะไรก็ปรึกษากันนะฮะมีงานอะไรก็ปรึกษากันเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างนะฮะจนเกิดเหตุการณ์นะฮะเราก็ได้มาเจอกันเพราะว่าตอนนั้นจะต้องไปออกรายการอ่าหนุ่มกรรชัยช่องสามแล้วก็ตองไม่อยากจะไปหนุ่มกรรชัยก็โทรมาบอกพี่อุ๊บพาไปหน่อยแม่ตองก็โทรมาบอกว่าพี่อุ๊บพาไปหน่อยถ้าตองบอกว่าถ้าน้าอุ๊บพาตองไปตองอ่ะอุ่นใจตองไปก็เลยต้อง อ่ามีส่วนร่วมเกี่ยวพันพาไปออกรายการทีวีฮะแล้วก็เสร็จเสร็จจากกองอ่าของช่องสามเสร็จก็มารายการทีวีพูลไลฟ์สดของพี่ติ๋มนะฮะตรงนี้ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
เรื่องความเกี่ยวพันก็คือเอ่อคุณตองสบายใจที่จะให้พี่อุ๊บเป็นคนพาไป
คือ พาไปฮะแต่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้จัดการดูแลเรื่องงานครับเพราะว่าเราแยกแยะเรื่องถูกเรื่องผิดนะฮะแล้วก็กาโตะเราก็ไม่เคยรู้จักกันนะฮะตรงนี้นะครับแล้วตรงมีเรื่องมีราวที่สันเขื่อนหรือในรถพี่อุ๊บก็ไม่รู้เรื่องมารู้ตอนวันที่สามสิบเมษายนนะฮะว่าเขาจะลงมากรุงเทพมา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 ออกรายการช่องสามแล้วก็ไปเป็นเพื่อนเขาแค่นั้นเองนะครับตรงนี้
คุณตองหลังจาก เกิดเรื่องเกิดราวกับอดีตพระกาโตะนะครับได้มาปรึกษากับพี่อะไรยังไงไหม
อ่าจริงๆเขาจะไปโฟกัสที่หมอปลามากกว่าเพราะว่าเขาเกรงใจแต่ก็ทราบเรื่องพี่อุ๊บจะเห็นจากคลิปนะฮะจำเสียงเขาได้นะฮะหลังจากนั้นมาก็ อ่าทราบความจริงว่าเกิดเรื่องแบบนี้โดยที่จะมาออกรายการช่องสามโหนกระแสก็เลยเป็นเพื่อนเขาพามาที่ช่องสามนะครับตามนั้นครับ
ได้ปรึกษาไหมว่าจะทำยังไงอะไรอย่างนี้ได้มาปรึกษากับพี่ไหม
ก็ปรึกษานะฮะเราก็ให้โอกาสให้คำแนะนำในฐานะผู้ใหญ่ที่เคยดูแลแล้วก็ให้ข้อคิดต่างๆนานาแต่ก็ว่านะฮะว่าว่าเฮ้ยเธอบาปเธอทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะมันผิดนะฮะตรงนี้เราไม่สนับสนุนนะให้มีอะไรมีเพศสัมพันธ์กับพระนะมันไม่ถูกต้องนะมันผิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยตรงนี้เราบอกว่าให้ขอโทษกับสังคมขอโทษพระพุทธศาสนาขอโทษประชาชนด้วยเพราะเธอผิดเต็มที่ตรงนี้นะฮะ
คือให้คำแนะนำแล้วก็ตักเตือนว่าแล้วก็สอนไปประมาณนั้น
ตักเตือนฮะ ข่าวที่ออกมาว่าพี่อุ๊บปกป้องดูแลให้งานให้การไม่ใช่นะขอปฏิเสธแล้วก็ไม่ได้เป็นที่ไม่ได้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีการสร้างภาพยนตร์เรื่องมนต์รักเขื่อนกระทูลที่มีเครดิตทีวีพูลมานั่นคือเพจปลอมนะฮะขอปฏิเสธนะฮะเพราะว่าหลังจากนั้นมาหลังจากที่ออกออกรายการทีวีพูลเสร็จก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยนะฮะ
อันนี้เป็นการมาตามหมายเรียกตำรวจหรือว่าเชิญมายังไง
ก็ อะไรนะครับ
ที่ที่มาวันนี้ฮะเป็นหมายเรียกของตำรวจ
เป็นเป็นเป็นหมายเรียกนะฮะ
ตำรวจแจ้งว่ามาให้ปากคำ
มาให้การเป็นพยาน
ให้
อะไรจ๊ะ
มาให้การเป็นพยานแล้วเราก็บริสุทธิ์ใจเราถึงมานะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าที่อย่างที่ผมบอกว่าความจริงก็ความจริงแล้วสามารถตรวจสอบได้ เรามีไทม์ไลน์ของเราอยู่ด้วยนะฮะตรงนี้
ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวเกิดมาก็คือโอเคมันจะดูไม่ค่อยดีในสังคมหน่อยพี่ได้รับผลกระทบไหมในฐานะที่ว่ามีชื่อเขาไปมีเกี่ยวข้องส่วนเกี่ยวข้องกับคนรู้จักอะไรเงี้ย
ครับ ก็ จริงๆมันก็โดนมาตลอดนะก็มีคนด่า ไม่อ่าบางคนที่อ่านหนังสือบรรทัดเดียวมันก็ด่าพาดพิงนะฮะว่าเอ๊ะ อีปิงอีก่ออีโหนอีนี่มาอีกแล้วเจอประจำจริงๆมันเกี่ยวพันกันมารู้จักกันเราเราก็บอกว่าเราแยกแยะอะไรถูกต้องผิดคือผิดถูกถูกถูกเราไม่เข้าข้างคนผิดอยู่แล้วชัดเจนตรงครับสำหรับพี่อุ๊บนะครับเพราะว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงมาสี่สิบกว่าปีตรงนี้เราเราเรารู้อะไรเป็นอะไรนะครับตรงนี้
พี่อุ๊บครับแล้วอย่างนี้พี่อุ๊บจะมีการดำเนินฟ้องร้องกับคนที่มาคอมเมนต์ว่าพี่อุ๊บไหม
ก็คิดเหมือนกันนะฮะเพราะตอนนี้มันรู้สึกว่า อ่า โดนปรับห้าแสนจำคุกหกเดือนใช่ไหมฮะน่าจะนะฮะเพราะว่าเชือดไก่ให้ลิงดูก็เดี๋ยวปรึกษาทนายความคุณเฟิร์นนะฮะเดี๋ยวปรึกษากันอยู่ก็คงจะนะฮะเพราะว่าตรงนี้ เราป้องกันศักดิ์ศรีตัวเองนะฮะเพราะโดนกระทำตลอดนะครับ
พี่อูเท่ากับคำให้การวันนี้ก็จะคงยืนยันเรื่องประเด็นของความสัมพันธ์ระหว่างตอง
อ่าฮะก็คงจะชี้แจงเรื่องอ่าความจริงนะฮะเราบริสุทธิ์ใจพี่อุ๊บพูดสิบครั้งก็เหมือนกับสิบครั้งนะครับตรงนี้นะฮะชัดเจนไม่กลัวอะไรด้วยนะฮะตรงนี้พร้อมที่จะให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบาย
พี่เฟิร์นครับมีการเตรียม
ก็คือคือประเด็นก็คือว่ามันเกิดจากการที่อ่าอดีตพระกาโตะอะค่ะอ่ะพี่กาโตะได้มีการแจ้งความสีกาตองทางนี้เราก็ทางนี้เราก็เพิ่งทราบข้อมูลเหมือนกันว่ามีการแจ้งความกันอันนี้ในส่วนของข้อหาการรีดเอาทรัพย์
การยังไง
และคราวนี้ทำไมพี่อุ๊บถึงมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เพราะว่าอ่าในการที่มาแจ้งความเนี่ยเหมือนกับทางทิกาโตะน่าจะมีการให้ให้ข้อมูลว่าตอนที่ก่อนที่ทางสีกาตองจะมารีดเอาทรัพย์เราเนี่ย ได้มีไปปรึกษาอาจจะเป็นมีหมอปลา
พี่อุ๊บ
มีพี่อุ๊บ วิริยะด้วยทางนี้ตำรวจเขาก็เลยอยากจะเรียกมาให้การเป็นพยานว่าได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการให้คำปรึกษาในส่วนของการมาเอาเงินตรงส่วนนี้ด้วยหรือเปล่า พี่อุ๊บก็เลยต้องมาให้ความร่วมมือกับพนักงาน แล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองแค่นั้นเอง
แต่ในหมายนี้ไม่ได้มีอะไรร้ายแรง
ไม่มีค่ะมามาเป็นพยานเฉยๆ
ไม่มีครับ ครับ
แล้วก็ส่วน อดีตพระกาโตะกับสีกาตองเขาจะมีการดำเนินคดีอะไรกันต่อไปนะก็เป็นเรื่องของเขาเราก็ไม่ขอพูดตรงนั้นนะ
อย่างนี้มีความกังวลไหมครับพี่เฟิร์นเกี่ยวกับเรื่องของคดีเพราะว่าอ่าก่อนหน้าพี่พี่อุ๊บก็ไปเกี่ยวกับอ่าสีกาตองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อไม่ไม่กังวลเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้พี่อุ๊บเขาก็ยืนยันมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์ที่ไหนเราเขาก็คือแค่เป็นคนรู้จัก
ครับ
เฉยๆแต่ว่าพี่อุ๊บไม่ได้มีการ รับเงินหรือว่าสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการให้มาเอาเงินตรงนี้หรือว่าในเรื่องของการทำความผิดหรืออะไร
สนับสนุน อยู่เบื้องหลังนะครับ
คือในการให้คำแนะนำก็คือให้คำแนะนำเฉพาะในส่วนที่แบบออกสื่อเท่านั้นเหรอครับพี่อุ๊บ
ใช่ฮะแล้วก็เรื่องการดำเนินชีวิตต่อไปและอนาคตที่จะทำอะไรนะฮะส่วนที่ผิดเราก็ว่าเขาก็ด่าไปเยอะเหมือนกันนะฮะเพราะพี่อุ๊บบอกว่าเราเราเราไม่เห็นด้วยเธอก็ทำไม่ถูกต้องตรงนี้นะครับ
ก็คือหลังจากนี้จะได้มีการคุยอะไรกันกับสีกาตองอีกไหมครับพี่อุ๊บ
อ่าเกิดว่าไง
วันนี้ที่มานี่คือไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวแทนของอดีตพระกาโตะหรือว่าสีกาตองนะคะอันนี้คือมาเป็นเป็นเป็นเพื่อนพี่อุ๊บในฐานะพยานเฉยๆแล้วก็ส่วน ทางนั้นเขาจะดำเนินคดีอะไรกันต่อนั่นคือเป็นเรื่องของเขา
คือทางเราก็จะปฏิเสธว่าตอนคุณไปทำอะไรกันไว้เราไม่รู้เรื่อง
ใช่
ไม่รู้เรื่องไม่
มารู้ตอนเกิดเรื่อง
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับตรงนี้
พี่อุ๊บครับอย่างนี้กลัวไหมว่าก่อนหน้านะที่พี่อุ๊บแบบว่าไปพาสีกาตองไปออกงานอะไรเงี้ยพอแบบว่ามันมีเรื่องราวอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแล้วพี่อุ๊บแบบว่าจะหนีออกมาอะไรเงี้ยจากที่ไม่ได้ผลประโยชน์กลัวคนจะมองอย่างนี้ไหมฮะ
ครับ ไม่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 เกี่ยวนะฮะเราก็ยังบอกว่าเราให้โอกาสให้คำแนะนำนะไม่ว่าจะผิดจะถูกยังไงเราก็ยังเป็นอ่าคนที่รู้จักกันตรงนี้คงไม่ได้ตัดขาดไปเลยถ้าเขาโทรมาปรึกษาอย่างเมื่อวานคุณแม่ก็โทรมาคุณแม่ตองโทรมาบอกว่าขอโทษด้วยที่ทำให้เกิดเรื่องราวตอนนี้ตองก็ไม่สบายหนักอยู่ที่โรงพยาบาลที่นครปฐมนะครับคุณแม่ก็ทราบเรื่องนะฮะตรงนี้ท่านก็ให้กำลังใจและบอกขอโทษถ้ามีอะไรท่านพร้อมที่จะมาเป็นพยานให้จะมาชี้แจงว่าพี่อุ๊บไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องใบตองกับกาโตะเลยนะครับแม่ของตองนะฮะเมื่อวานที่คุยกัน
พี่อุ๊บพร้อมให้ตรวจสอบเส้นทางในการเงินด้วยไหมในการธุรกรรมต่างๆพร้อมให้ตำรวจตรวจสอบ
พร้อมนะฮะไทม์ไลน์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยได้นะฮะตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเห็นแม่เขาบอกว่าเงินที่ให้ที่ได้มาเขาบอกว่าเป็นเงินทางพ่อกาโตะให้นะพ่อกาโตะให้ไม่ไม่ใช่เงินของวัดตรงนี้นะฮะที่แม่เขาแจ้งมาเมื่อวานนะครับ
พี่อุ๊บครับก่อนหน้าก็คือยังไม่ได้มีการพาอ่าสีกาตองไปรับงานหรืออะไรเนาะ
ก็ยังฮะกำลังกำลังจะคุยเรื่องงานพอมันมีเหตุการณ์แรงแบบนี้นะฮะก็เลยต้องเบรกอยู่ไว้ก่อนตอนนี้ก็บอกว่าให้เขาไปรักษาตัวและให้ไปทำบุญเยอะๆโอกาสหน้าเผื่อที่มันอะไรดีขึ้นอาจจะมาทำงานด้วยกันก็ได้เราก็ให้โอกาสเขาว่านะฮะตรงนี้ นะฮะ
แสดงว่าเบื้องต้นก็ยังไม่ได้มีการตกลงเรื่องของงาน
ไม่มีฮะไม่มีการตกลงฮะช่วงนี้นะครับ